สวัสดีครับผมชื่อประเสริฐผมเป็นเจ้าของโรงแรมจีระอันันอันวาสวัสดีฉันชื่อพัดลมเป็นน้องสาวของเฮียประเสริฐและฉันอยากได้โรงแรมไม่ให้แต่ฉันบริหารโรงแรมนี้มาตั้งหลายปีนะไม่ให้แต่ฉันเป็นน้องสาวเฮียนะไม่ให้ ในวันนั้นเองไม่นะฉันโดนฆ่าไม่นะสวัสดีครับผมคือตำรวจผมอยากถามว่าคุณฆ่าคุณประเสริฐหรือเปล่าฉันไม่ได้ฆ่าแต่คุณมีแรงจูงใจเพราะคุณทะเลาะกับคุณประเสริฐมาแต่ฉันไม่ได้ฆ่าแต่คุณเป็นคนที่อยู่กับคุณประเสริฐเป็นคนสุดท้ายแต่ฉันไม่ได้ฆ่าโอเคคุณชนะสวัสดีค่ะฉันชื่อคริสเป็นภรรยาของคุณประเสริฐผมอยากถามว่าคุณฆ่าคุณประเสริฐหรือเปล่าฉันไม่ได้ฆ่าแต่คุณมีแรงจูงใจเพราะคุณรู้ว่าคุณประเสริฐจดทะเบียนสมรสกับเมียน้อยแต่ฉันไม่ได้ฆ่าแต่ผมมีหลักฐานนเปป็รู ายของคุณถือปืนเจาะคุณประเสริฐแต่ฉันไม่ได้ฆ่าโอเคคุณชนะสวัสดีครับผมคือกางเกงของคุณพัดลมและผมเป็นหลักฐานที่ไม่มีผลอะไรต่อเนื้อเรื่องเลยสวัสดีครับพวกเราคือตัวประกอบที่ไม่รู้ว่าจะใส่เข้ามาในเนื้อเรื่องทําไมสวัสดีครับผมชื่อไมเน็เมดเป็นน้องชายของคุณประเสริฐสวัสดีค่ะฉันชื่อเหมยเป็นลูกสาวของไมเน็เมดสวัสดีครับผมชื่อเต้ยผมเป็นลูกชายคนสุดท้องของคุณพัดลมและผมอยากดูเหมยแก้ผ้าไม่นะและผมเห็นเหมยถือปืนที่ใช้สังหารไม่นะ ือว่าเธอฆ่าคุณประเสริฐใช่แล้วเดี๋ยวฉันเอาปืนไปทิ้งให้โอเคในวันนั้นเองไม่นะผมเจอตำรวจผมเลยโดนตำรวจจับในเวลาต่อมาผมอยากถามว่าคุณฆ่าคุณประเสริฐหรือเปล่าผมไม่ได้ฆ่าและใครเป็นคนฆ่าเหมยเป็นคนฆ่าในเวลาต่อมาผมอยากถามว่าคุณฆ่าคุณประเสริฐหรือเปล่าหนูไม่ได้ฆ่าโอเคในเวลาต่อมาผมต้องจับคุณเข้าคุกไม่นะ ฉันชื่อเวกัสและฉันชอบเผือกเรื่องชาวบ้านฉันเจอหลักฐานว่าไมเนตเมดฆ่าคุณประเสริฐและเหมยก็เป็นคนที่ช่วยปกปิดความจริงแต่ฉันจะเก็บมันไว้เฉยๆเพราะอะไรก็ไม่รู้ผมชื่อเก้าอี้และผมพยายามหาตัวคนร้ายให้ได้ไม่นะผมเจอสมุดวาดรูปเล่มสีแดงไม่นะผมเปิดดูสมุดวาดรูปเล่มสีแดงไม่นะ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าマイเนสเม t ดค่าคุณประเสริฐไม่นะฉันหนีไปฮ่องกงกับเหมยดีกว่าในเวลาต่อมาเย่ <Yeah. S 2> ฉันกับเหมยมีความสุขมากอยู่ที่ฮ่องกงผมตามมาที่ฮ่องกงไม่นะผมจะบอกให้ทุกคนรู้ไม่นะผมขอจับคุณเข้าคุกโอเคจบ